ดีจ้าทุกคน สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะเด้อ โอ้ย นึ่งลูกก็ได้นึ่งข้าวไว้ บ่มีผู้กิน มันนึ่งเฮ็ดหยังวะนี่ อันนี้ก็กันสาดนี่ก็ล้ม เบิ่งในข้าวเหนียวพี่น้อง เหนียวกับเหนียวติ่งติ่งอยู่บ้านนี่ โอ้ย ยายบุญกินข้าวกับหยัง กินข้าวกับต้มปลาหมู่วานนี่เด้พี่น้อง หมู่วานยายบุญต้มปลาไว้แล้วบัดนี้ ได้กินคาบเดียวแม่นบ่ แล้วก็ไปตลาดกลับมาก็มาเฮ็ดหยังแน่ล่ะหมู่วานนี่ ตอนแลงๆ ก็ไปสวดอภิธรรมศพนำเพิ่น ก็บ่ได้กินข้าวอยู่บ้าน มันก็เลยบ่แล้วบ่เบิดบาดนี้ ให้ลูกอุ่นไว้เสียดายนะ เดี๋ยวมันเค็ม อุ่นแล้วอุ่นอีก มื้อนี้จะกินมันเบิดซะก่อน เสียดายมัน ซื้อมาต่างหาก มาใส่ช่องฟรีซไว้ เตาพัดลมนี่ดังวือๆ อยู่นี่ เห็นปะ กะละมัง กะละมังปลาร้า เป่าพัดลมให้มันเย็นสิได้แพ็ค มันจะได้ออกไปส่งของอีกรอบบ่าย ลูกก็บ่ทันมาอยู่ เขาไปส่งรอบเช้าแล้วเขาสิพากันเลยไปเก็บเห็ดนำ เอาเครื่องมาฉีดยาเขานำ เครื่องเอ้ยเหนียว ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงตั๊ว ตื่นขึ้นมาก็กาแฟฮองท้อง ขนมเค้กกล้วยหอมอันหนึ่ง กาแฟแก้วหนึ่ง คอลลาเจนแก้วหนึ่ง อยู่ได้ฮอดเที่ยง กินแล้วก็แพ็คของ ให้ลูกก็ไปส่ง เจ้าของก็ลุยอีก อันนี้แพ็คบ่แล้วก็บ่เป็นหยังนี่ เดี๋ยวให้ลูกมาต่อ เจ้าของก็สิออกไปซื้อของอีกเด้อบัดนี้ เอาของรอบบ่ายไปส่งนำ น้ำพริกเกลี้ยงแล้ว บ่เหลือจักโลจักแพ็คเลย แซ่บอยู่ที่ปลาทับทิม ขึ้นฝนตกบดขึ้น ตกแต่ว่าตกบ่แห้งตกบ่พอเป็นน้ำ พ่อใหญ่ UK ตื่นละ ส่งข้อความปองแปงปอง ถามอาการคุยกันแชทกัน ถามข่าวถามข่าวเราสม่ำเสมอดีพ่อใหญ่ แล้วช่วงนี้เอ๊ะมันก็บ่ได้คุยกับไผหลายคนเด้ บ่มีเวลาเลย แต่คนอื่นน่ะ ถ้าเฮาบ่มีเวลา เขาทักมาเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วคันเฮาบ่ตอบมันก็เงียบไปเด้แต่พ่อใหญ่นี่ตอบบ่ตอบก็ช่าง บ่ว่างก็ช่างคือกูได้ทักก็โอเคอ่ะ นี่ยามเฮาว่างเฮาก็ทักไป ตอบแล้วไป แล้วก็เลยแบบสม่ำเสมอบ่คือคนอื่น บัดนี้ยายบลกับคนอื่นอ่ะ ถ้าเขาบ่ทักมายายบลบ่ไปสนใจหรอก เดี๋ยวเจ้าสิทักบ่ทักก็ช่าง เพราะยายบลบ่มีเวลาแหมทุกคน ยายบลไม่มีเวลาจะไปคุยแบบ ถ้าคุยแบบบ่จริงใจบ่สม่ำเสมอยายบลบ่อยากคุยมัน คือเฮาเข้าใจเนาะว่าเฮาน่ะ คือเป็นคนเวียกหลาย เป็นคนเวียกหลายหรอกอะ เฮาเป็นผู้ใหญ่พอ บ่อยากไปแบบ คุยเล่น คุยเล่นคุยหัวไปมื้อๆบ่มีจุดยืนบ่มีแบบ บ่แม่นนะ พวกฝรั่งผู้ชายพวกมื้อนี้บางคนมันก็แค่อยากคุยแบบเล่นๆคุยหาไปเรื่อยๆคือกัน ถ้าถือคนที่มันใช่ ถือคนที่มันมัก มันก็สิโทรมันก็สิตอบมันก็สิแชทมันก็สิหยังสม่ำเสมอจังพญา UK เนี่ย แล้วก็ว่าเราถือชะตากับเฮาเรา มักเฮาแล้วก็โทรคุ้มโทรคุ้มแชทคุ้มหยัง มันคือกันนั่นแหละ วันนี้ถ้าแต่ละมื้อ ถ้ายายบลบ่มีบ่ได้มาเว้าบ่ได้คุยกับเรายายบลก็จะบ่มีเรื่องหยังมาเว้าสู่ฟัง เฮาก็สิเฮ็ดแต่งานของเฮาไปจั่งซี้ทุกคน บัดนี้ ก็มีคนอันนั้นเนาะก็ว่ายาย เฮ็ดไปโลดเด้อยอดวิวบ่มีก็บ่เป็นหยังดอกยอดวิวบ่หลายก็เฮ็ดไปโลดเฮาขายของ บางคนก็สิอยากฟังเรื่อง ฝรั่งเรื่องหยังซี้นะ คนเว้าเรื่องฝรั่งอะมีคนเข้ามาเบิ่งดี แต่ว่า เฮาบ่ได้คุยนั่นติ เฮาบ่ได้มีเวลาคุยนั่นติเฮาก็เลยบ่มีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟัง ถ้าเฮาว่าง ถ้าพ่อใหญ่เลาว่างได้คุยกันเฮาก็มาเว้าสู่ฟัง มื้ออื่นเราก็หยุด โอ้แซ่บอยู่เด้ทุกคนมันหั่ง ฮ้อน เขาก็เหนียวแฮง ตายตายตาย เนี่ยไปกินบักแตง ล้างปากเฮ็ดงานพุ่น เปิดพัดลมทางบึ้มๆอยู่ อยากให้มันเย็นอยากให้มันแล้วอยากเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่ว สิได้ไปเนาะไหม ไม่แดดเลย ของก็เบิดเบิดเบิดคักเบิดแน่ ปลาร้าบ่เหลือจักแพ็คน้ำพริกบ่เหลือจักแพ็ค มื้อนี้เราก็จะเฮ็ดตุนไว้มื้ออื่นก็เฮ็ดตุนไว้ วันนี้คันเรามีตุนไว้แล้วจั่งซี้ก็โอเค ลูกค้า FC โทรมาสั่งแชทมาสั่งเราก็จะได้จัดส่งโลดจั่งซี้นะ ผู้สิเอาไปเมืองนอก แชทมาสั่งไว้แต่เนิ่นๆจักหน่อยในเด้อจ้ะเด้อมันสิบ่ทัน จังของ เพิ่นผู้หนึ่งเนี่ย สิไปวันที่8ที่9เนี่ย น้ำพริกปลาทูอ่ะจะเอา2 กิโลนี้มันจะต้องเฝ้าเฮ็ดให้ คือเราก็แยกพร้อมได้เราบ่ให้ใส่ชูรส บ่ให้ใส่ชูรสบ่ให้ใส่รสดีเพราะว่าเราแพ้ ถ้าแจ้งเฮามาแม่ก็สิได้แยกออกปรุงต่างหาก บ่ใส่ชูรสบ่ใส่รสดีแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวเพิ่นไปจัดการปรุงเอาไหม <laughs> ประมาณนั้น เหลือจังชิ้นบักใหญ่บ้างพี่น้อง ไว้นี่ละ เดี๋ยวค่อย กินอีก บ่บูดดอกที่อุ่นอยู่ อุ่นแล้วอุ่นอีกอยู่ แล้วบ่ได้เฝ้ากินเฮ็ดหยังเดี๋ยว กินหยังก็เฝ้ากิน เนี่ยเขาถึงได้ไว้ว่ากินอะไรก็ลุกลี้ลุกลน จกมก ลุกลี้ลุกลน คนมีเวียก กับคนบ่มีเวียก สิมานั่งกินแบบ พิลีพิไลระเบียด เป็นผู้ดีหันบ่ทันกินหรอกทุกคนเลย แต่ถ้าเฮาไปเที่ยว ไปเข้าสังคม ไปกินร่วมกับคนอื่น เขาก็สิสำรวม เขาสิเฮ็ด มารยาทผู้ดีแน่ กินอยู่บ้านเจ้าของ กำลังฟังเวียกฟังงานสิมาโอ้ยกิน อ้อยอิงหันบ่ทันกินแล้วทุกคนเลย เนาะอย่าว่ากันเถอะแม่นบ่ เอาเว้าแล้วก็ซ้ำนี่ล่ะ <laughs>